ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวราศีนะครับกรกฎเนี่ยก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์เนาะดาวพระจันทร์เนี่ยใช้เวลาโคจรเนี่ยสองวันครึ่ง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 เนี่ยไปจนครบทุกราศีเลยนะครับแต่จุดที่เราต้องระมัดระวังจะเป็นในช่วงของวันที่ นะครับวันที่สิบสี่ตั้งแต่ สิบนาฬิกาหนึ่งนาทีไปจนสิ้นสุดวันที่สิบหก นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เกิดคลาด นะครับบนท้องฟ้าเขาเรียกว่าจันทรุปราคานะอันเนี้ยจะมีปัญหานะครับให้ระมัดระวังช่วงนั้นเกี่ยวเรื่องของการเดินทางการติดต่อการประสานงานนะครับอันนี้ระมัดระวังหน่อย แล้วก็ไประมัดระวังอีกทีนึงนะครับในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปดอ่ายี่สิบแปดนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาแปดนาทีไปจนถึงวันที่สามสิบเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่นาทีอันนี้เป็นเรื่องของการขอความอนุเคราะห์ช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่เราจะช่วยเหลือเขาก็ได้หรือเขาจะช่วยเหลือเราก็ได้ช่วงนี้จะติดขัดจะมีปัญหานะครับพยายามเลี่ยงในช่วงนี้นะ อ่ะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง นะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีสิงห์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรือนที่ค่อนข้างจะสำคัญ เพราะเรือนนี้เนี่ยเป็นเรือนของรายได้การเงินการทองกระแสเงินสด อะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเราจะจับดาวนะครับพระอาทิตย์ซึ่งดาวพระอาทิตย์แน่นอน หนึ่งถึงสิบสาม อันนี้ไม่ดี เหตุผลก็เพราะว่าดาวเจ้าเรือนนะครับการเงินของเราเนี่ยไปตกอยู่ในภพของมรณะนะในราศีกุมเนี่ยเราเรียกว่ามรณะคำว่ามรณะเนี่ยแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ ผิดหวังนะครับไม่ได้ดังใจนะแล้วก็ต้องบอกว่าเกี่ยวเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆไอ้ตรงเนี้ยเป็นจุดที่ชาวราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังนะครับตอนที่อยู่ในราศีกุมเนี่ย นะ หนึ่งถึงสามเนี่ยโอเคยังพอแก้ไขต่างๆได้เพราะว่าเข้านวังปูเอกนะแต่ว่าตั้งแต่วันที่สี่จนถึงวันที่สิบสองเนี่ย นะครับเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะการเงินเนี่ย จะหมดไปกับเรื่องของการตัดสินใจเป็นยังไงนะครับเช่นอยากได้อะไรก็ซื้อ นะครับอยากจะ ทำอะไรก็แล้วแต่ตอบโจทย์ความต้องการตัวเองในลักษณะต่างๆก็ซื้อนะครับโดยที่แบบขาดความยั้งคิดนิดนึงด้วยอิทธิพลของฤกษ์ นะก็จะมีเหตุผลเข้ามาสนับสนุนตัวเราเองตลอดว่าเอ้ยต้องซื้อไม่ซื้อเดี๋ยวนู่นนี่นั่นนะมันจะหมดโปรมันมันมีสิ่งเร้าอ่ะนะเอาเป็นว่าเลิกเพชฌฆาตให้เราเข้าใจว่าตัดสินใจแล้วกันเป็นเลิกตัดสินใจนะครับอ่ะ หลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศีไปอยู่ในราศีมีนอ่ะเริ่มดีแล้วนะ ไม่มีอะไรที่จะสุดยอดเท่ากับดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในภพของราศีมีนที่เราเรียกว่าภพสุภะ สุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือและที่สำคัญดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนเนี่ยไปดี ไปอยู่ในเรือนลาภะเลยบอกได้เลยว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยตั้งแต่ดาวพระอาทิตย์เข้าไปอยู่ในราศีมีนเนี่ย นะครับเรื่องของเงินเรื่องของทองจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนสามารถวางแผน เกี่ยวเรื่องของการเงินได้นะครับเป็นขั้นเป็นตอนสามารถหาเงินได้จากความรู้ความสามารถการติดต่อติดต่อต่างประเทศนะครับหรืออะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยก็คือเกี่ยวเรื่องความชำนาญการพิเศษของเราเนี่ย จะทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดลาภผลอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วันที่สิบสี่นะ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลานะครับสองทุ่มห้าสิบห้านาทีนะตอนที่อยู่เนี่ยสิบสี่ถึงสิบหกก็ยังคงเป็นฤกษ์ที่ ต้องตัดสินใจอยู่นะครับเพราะเรายังคงเข้าฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์นะครับแต่ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดไปอันนี้ดีแล้วนะครับเขาเรียกว่าเข้าราชาฤกษ์นะสิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดเนี่ย เป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่ นะก็จะมีคนระดับเจ้าของกิจการหัวหน้างานนะครับเจ้าของบริษัทนะครับที่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเราได้ จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือจะเป็นในช่วงของวันที่สิบเจ็ดจนถึงวันที่สิบเก้าเนี่ยเราจะเข้านวังพิษนะครับอันนี้ระมัดระวังหน่อยนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองนะครับเกี่ยวเรื่องของการช่วยเหลือคนอุปถัมภ์คนให้ยืมเงินหรืออะไรเงี้ยระมัดระวังนิดนึงนะจุดให้คุณก็จะเป็นในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบนะครับจะเข้านวังปูเอกนะอันนี้ก็ยังช่วยได้ในเรื่องของ นะครับเข้านวังดีแต่ว่าวันนั้นรู้สึกจะเกิดคาดนะยี่สิบถึงสามสิบเนี่ยจะเกิดคาดบนท้องฟ้านะครับก็ยังไงก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงเรื่องเงินก็มีเกณฑ์ที่จะโดนหางเล่ไปด้วยนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพฤหัส นะ ดาวพฤหัสเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมีนเนี่ย นะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือ นะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ปรากฏว่าไปอยู่ในราศีพฤษภ เราจะเรียกว่าสุภะไปอยู่ในราศีพฤษภในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าเรือนโชคดี เรือนลาภผล เรือนผลประโยชน์เรือนในสิ่งที่เราปรารถนานะครับมีรายได้สองมีรายได้สามมีโอกาสต่างๆเข้ามามากมายนะฮะอันนี้ก็ถือว่า ถือว่าดีและดาวพฤหัสที่ยกหลังลักษณะประมาณนี้เขาเรียกว่านะครับซื้อมาขายไปซื้อง่ายขายคล่องลงทุนน้อยได้กำไรมากนะประมาณนี้นะอันนี้ก็ถือว่า ถือว่าดีนะครับแน่นอนครับในเมื่อดาวเจ้าเรือนสุภะไปอยู่ในเรือนลาภะก็แสดงว่าไม่ขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุนยิ่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เราให้ความเคารพนะและมีมิตรภาพที่ดีต่อกันเนี่ยเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเรานะครับแบบไม่ลังเลสงสัยเลยนะครับเขาจะมีความจริงใจให้เราเขาจะมีความหวังดีปรารถนาดีให้เรานะอันนี้ก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับอ่ะ นะครับอีกภพเรือนหนึ่ง นะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะ อันเนี้ยไม่ค่อยดี ถ้าบังเอิญปีนี้เนี่ย เรามีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรอันนี้จะไม่ค่อยดีเพราะคำว่าอริจะเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ อริแปลว่าอุปสรรคอริแปลว่าหนี้สินอริแปลว่าความอึดอัดใจความไม่สบายใจในเมื่ออริไปอยู่ในเรือนลาภผลก็แสดงว่าเรามีเกณฑ์นะครับที่จะไปอุปถัมภ์ค้ำจุนหรือช่วยเหลือ การเงินการทองนะครับให้กับ คนอื่นนะครับบางคนมายืมเงินนะครับบางคนมา เขาเรียกมาขัดลาภอ่าก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการขยายไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆเวลาอริไปอยู่ในเรือนลาภะและสัมพันธ์กาลกินีเนี่ยมันแปลว่าโดน อะไรอะดิสเครดิตก็ได้นะครับโดนทำให้แบบเสียอารมณ์เสียความรู้สึกก็ได้นะเพราะราภะเนี่ยยังหมายถึงความพึงพอใจด้วย นะครับก็อาจจะทำให้เราเสียมูดเสียอารมณ์เพราะมันมีมฤตยูเนี่ยที่คอยอยู่ตรงเนี้ยเวลามาสัมพันธ์กาลกินีเนี่ยมันก็เลยจะมีปัญหามฤตยูก็เลยแสดงฤทธิ์เต็มที่ถ้าไม่สัมพันธ์กาลกินีก็ไม่เป็นไร นะครับก็อยู่ เรือน ปกติเพราะท่านอยู่ราศีหนึ่งรอดเจ็ดปีเลยนะถ้าแสดงผลตลอดวันตลอดปีแล้วมนุษย์เราอยู่ลำบากแล้วนะครับนะอ่ะ นะครับทีนี้อริไปอยู่ในเรือนลาภะก็ให้ รักษาทรัพย์ให้อยู่อะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเสียรายได้เสียเงินเสียทองก็พยายามหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงเอาไว้จะดีที่สุดนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู ดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าภพลาภะที่แปลว่าลาภผลผลประโยชน์นะลาภะไปไหนลาภะก็แลกบ้านกับ พฤหัสบดี เราเรียกว่าลาภะไปอยู่ในเรือนสุภะเป็นอนุเกษตรสลับเรือนการส่งผลให้ดาวพฤหัสเข้มแข็ง ดาวศุกร์เข้มแข็งซึ่งดาวพฤหัสเองก็จะส่งผลในเรื่องของโอกาส นะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์ก็จะส่งเสริมเรื่องของโชคลาภก็แสดงว่าจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเราอย่างเนืองๆเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวเกี่ยวเรื่องของการทำให้เราเองมีวิถีชีวิตที่ดีในลักษณะต่างๆให้คำปรึกษาอะไรต่างๆอันนี้ดีงามหมดนะและดาวพระศุกร์เองเนี่ย นะลาภะที่อยู่ในเรือนสุภะได้ตำแหน่งมหาอุดที่แปลว่าสูงส่งคนเขาให้เขาก็จะให้เราลักษณะแบบว่าเต็มใจให้เพราะดาวศุกร์เป็นดาวสวยเป็นดาวหล่อ เป็นดาวเมตตามหานิยมนะเราก็จะได้อะไรมาที่แบบเขาให้โดยที่เรามีความรู้สึกว่าเขาเต็มใจให้เขามีความเสน่หาให้ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเราในลักษณะต่างๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นจังหวะและช่วยเรื่องอะไรช่วยเรื่องเงินเพราะไปสัมพันธ์เรื่องเงิน นะครับดาวอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนการเงินก็เลยจะช่วยเรื่องเงินและดาวพฤหัส นะครับกับดาวอาทิตย์โยกกันส่งเสริมกันโดยธาตุนะครับ ดาวราศีมีนเป็นธาตุน้ำนะครับในราศีพฤษภเป็นธาตุดินน้ำกับดินอยู่ด้วยกันก็อุดมสมบูรณ์เลยส่งผลให้ก๊กนี้พฤหัสอาทิตย์ศุกร์เกิดความเจริญก้าวหน้าส่งผลให้ชาวราศีกรกฎประสบผลสำเร็จเรื่องเงิน นะครับเรื่องลาภผล เรื่องงานนะครับเรื่องคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเรื่องวิถีชีวิตต่างๆนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับดาวพระศุกร์นะฮะที่อยู่ใน ราศีมีนเนี่ยนะครับก็หนึ่งถึงยี่สิบสองเนี่ยเป็นฤกษ์ใจดีเป็นฤกษ์นักบวชนะครับนะเป็นฤกษ์แบบว่าไม่เอาเปรียบกันอันนี้ก็จะดีนะจะได้อะไรมาแบบแฟร์ๆตรงมาตรงไป วันที่ยี่สิบสี่นะครับจนถึงสามสิบเอ็ดนี้จะได้อะไรที่มาจากผู้ยิ่งใหญ่นะครับเช่นหัวหน้างานนะครับคนที่มีอุปการะคุณคนที่คอยช่วยเหลือคนที่มีความเพียบพร้อมอ่าเพราะเข้าราชาฤกษ์ นะสิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยดาวเริ่มเดินถอยหลังเขาเรียกว่าพักองศาปกติเนี่ยดาวศุกร์ท่านจะใช้เวลาในการโคจรวันละหนึ่งองศาสามสิบก็จะย้ายราศีแต่ว่าช่วงนี้ท่านพักองศาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันนะมันก็เลยจะมีดาวเดินหน้าถอยหลังพักองศาเป็นไง พักองศาก็เลยทำให้ดาวตรงนั้นนะมีการลังเลสงสัยไม่ชัดเจนนะครับก็เลยส่งผลให้บางครั้งลาภผลที่เราคิดว่าจะได้วันนี้ตอนนี้ขณะนี้กลายเป็นว่าเลื่อนไปอีกสามวันห้าวันอะไรประมาณ นะเกิดความไม่ชัดเจนนั่นเองนะอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งของดาวพระศุกร์ นะครับท่านมาจากเจ้าเรือนพันธุคำว่าพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์เนาะไปอยู่ในเรือนสุภะก็แสดงว่าจะได้บ้านถูกใจได้รถถูกใจเนี่ยช่วงนี้นะมีเอ็กปงเอ็กโปเนี่ยนะชาวราศีกรกฎนี่จองกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับนะ เพราะว่าอะไรเพราะมันจะมี มีความพึงพอใจนะครับในลักษณะของการจะทำให้ประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องหน้าที่การงานเรื่องรถเรื่องลาเรื่องของใช้ในบ้านเรื่องอะไรประมาณนี้เพราะว่า เวลาสุภะโทษทีเวลาพันธะไปสุภะเนี่ยนะมันสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรามันจะสำเร็จหมดอยากได้อะไรถ้าเรามีความพร้อมมีอะไรเงี้ยมันก็จะสำเร็จมันก็จะทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าและที่ว่าถูกใจสูงสุดก็เพราะว่าดาวศุกร์ตรงเนี้ยได้ตำแหน่งมหาอุดนั่นเอง แล้วก็ยังแลกบ้านกับดาวพฤหัสลักษณะประมาณนี้เลยส่งผลให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยประสบผลสำเร็จหลายเรื่องเลยนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะยินดีจริงๆนะอ่ะต่อไปนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับดาวนะพระราหูกันนิดนึง นะครับ ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีกุมเนี่ยเขาเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังมรณะไปไหนปรากฏว่ามรณะก็ไปอยู่ในราศีมีน เราจะเรียกว่ามรณะไปอยู่ในเรือนของสุภะ เพราะแสดงว่าความเศร้าโศกเสียใจเนี่ยเกิดจากอะไรสุภะก็คือเป้าหมายที่ตั้งไว้ไม่สำเร็จ อ่าหรือทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับหรือถูกใส่ร้ายถูกใส่ไฟนะครับถูกคนมองในแง่ไม่ดีอ่าถูกคนเข้าใจผิด นะที่มีสาเหตุมาจากเรื่องอะไรเรื่องเงินเพราะไปสัมพันธ์กับอาทิตย์ที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องลาภผลเรื่องผลประโยชน์นะเรื่องความเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวดาวหกกับดาวแปดเป็นคู่มัวเมาลุ่มหลง มัวเมาลุ่มหลงถึงขนาดว่าขาดสติ อ่าขาดสติเลยที่เขาเรียกว่าเอ่อมัวเมาสุดสุดๆอ่ะขั้นสุดอะไรประมาณนี้นะแล้วสำหรับชาวราศีกรกฎต้องระมัดระวังนิดนึงถ้าดาวพระราหูปีนี้เป็นการกินีจรเนี่ยจะส่งผลให้เราเหมือนมีราหูมาอมนะบังสายตามองอะไรไม่เห็นเส้นผมเป็นบุเอ่อเส้นผมบังภูเขาก็เลยทีเดียวนะอันนี้เป็นจุดที่ไม่ดีต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับด้วยความที่ ดาวท่านมากระตุ้นแล้วช่วงเดือนนี้เกิดคาดอย่างที่บอกไปดาวจันทร์อยู่ตำแหน่งนี้ดาวจันทร์ตำแหน่งนี้มันจะทำให้นะครับภพมรณะจะมีปัญหาที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะครับสุขภาพอะไรต่างๆก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวัง แล้วพระราหูเองในช่วงของเดือนนี้ก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์ทั้งเดือนเลยเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะวึบเดียวตัดสินใจเลยได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้มันจะออกแนวประมาณนี้เขาเรียกจุดวัดใจอันนี้ก็ ไม่แนะนำนะครับทำอะไรควรจะทำให้รอบคอบมากกว่านะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรนะเราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ดาวเริ่ม นะทยอยออกกันไปออกกันมาบ้างแล้วนะครับดาวอาทิตย์ออกไปก็ถือว่าโอเคแล้วนะทีนี้เรื่องของความรักเนี่ย นะครับยังไงหนึ่งถึงสิบสามที่ตอนพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ก็ยังต้องระวังเรื่องของความรักอยู่ที่มันมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องคู่สัญญาเนาะแต่หลังจากย้ายไปแล้วก็จะเบาขึ้นนะครับเหตุผลก็เพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองเราตกมรณะเนี่ยเราก็จะดูว่ามันมรณะเพราะเรื่องอะไร นะปรากฏว่ามรณะเรื่องเงินนะหนึ่งถึงสิบสามเนี่ยเรื่องเงินอยู่ตรงนี้และมันเป็นคู่ธาตุไฟก็คือหมดไปกับคนใกล้ชิดญาติพี่น้องคนสนิทอะไรประมาณนี้หรือหมดไปกับ เรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันมีคู่สัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องที่ไม่มีความจริงใจ นะมันก็เลยทำให้เรามีปัญหาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรู้ดวงเดิมด้วยว่าเราเกี่ยวอะไรถ้าสัมพันธ์กาลกินีมันถึงจะออกแนวอย่างที่ผมพยากรณ์ ถ้าไม่ออกแนวกาลกินีมันก็จะลดลงนะครับแต่ที่แน่ๆคนโสดนะครับก็ยังคงจะปวดหัว นะครับเรื่องของความรักพอสมควรถ้ารักกันมากก็จะเป็นเรื่องของโรคการคิดถึงเพราะจะมีเหตุให้ต้องพลัดพรากห่างไกลนะครับส่วนใหญ่ชาวราศีกรกฎเวลารออะไรจะรอนาน นะเช่นฉันจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะรอฉันได้ไหมสองปีครึ่งเงี้ยไม่เจอกันนะเหตุผลก็เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีตกมรณะ นะครับแล้วมันคิดถึงมันไม่ได้เลิกกันนะแต่มันอยู่ห่างไกลกันมันก็คิดถึงกันมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะชาวราศีกรกฎก็ จะเป็นความรักนะครับที่ค่อนข้างรอคอยพอสมควรเพราะดาวเจ้าเรือนเป็นดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกเป็นดาวโทษทุกข์นะทีนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ยถ้าได้คู่ดีก็ถือว่าดีเลยแต่ถ้าเกิดได้คู่ไม่ดีเนี่ยผมแนะนำว่าค่อยๆดูกันไปก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะทำให้เราเกิดความระทมทุกข์ นะครับนะแต่ส่วนใหญ่ชาวราศีกรกฎเนี่ยมักที่จะเลือกคู่คนที่อายุมากกว่าทำไมต้องเลือกคนอายุมากกว่าเพราะคนอายุมากกว่าเข้าใจ นะสังเกตเถอะชาวราศีกรกฎเนี่ยด้วยความที่ชาวราศีกรกฎมีดาวเจ้าเรือนคือดาวจันทร์เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก เนี่ยคบคนที่อายุเท่ากันหรืออะไรกันบางครั้งมันไม่เข้าใจกันมัน มันด้วย วัยวุฒิคุณวุฒิอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเลยทำให้ ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบอายุเท่ากันแต่ว่ามีคุณวุฒิอะไรต่างๆที่มันมันมีเหตุและมันผลจะอยู่เขาได้นะแต่ถ้าเกิดไม่นานาสังเกตชาวราศีกรกฎมักจะมีคู่แก่ห่างกันล่อเข้าไปสามสิบปีสี่สิบปีกันอย่างนั้นเลยนะ อายุยี่สิบมีแฟนหกสิบอย่างนี้เลยนะอย่างนั้นเลยนะแล้วก็ มันก็จะได้ในเรื่องของมรดกได้อะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่นะอันนี้อันนี้เป็นภาพรวมนะไม่ได้ทุกคนนะไม่ได้ทุกคนนะครับประมาณนี้นะอ่ะโอเคนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตานีตกมรณะก็เศร้าโศกเสียใจนะครับเรื่องคู่นะแล้วก็ด้วยความที่ดาวยังคงเข้าเพชรจะคาดเลิกอยู่ทั้งเดือนเลย นะหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดดาวเสาร์ก็ยังเข้าเพชรจะคาดเลิกเนี่ยเป็นเรื่องตัดสินใจนะเรื่องคู่บางทีก็ตัดสินใจยังไงก็ต้องดูให้ดีเพราะถ้าตัดสินใจไม่ดีบางครั้งมันอาจจะเสียใจได้เช่นกันนะ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะ นะครับดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษ เราจะเรียกภพกรรมะที่แปลว่างานเนาะ งานไปไหนอ่ะ งานไปวินาศอ่ะ งานไปวินาศ นะเขาวินาศแปลว่าอะไรห่างไกล อ่าบางทีอาจจะมีงานที่ห่างไกล หรืองานต่างประเทศอ่า งานแบบไหนอ่ะอ่างานซ่อมงานทุบอ่าหรืองานเป็นที่ปรึกษา นะครับหรืองานยาก อ่างานต้องใช้แรงงานเยอะอย่างเงี้ยนะแต่ให้ดีก็คือเป็นที่ปรึกษาดีกว่านะแล้วทำอะไรพยายามอย่าออกหน้าออกตา ทำอะไรก็พยายามอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะครับแล้วคุณจะโอเคนะแต่หลายๆครั้งเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะไปวินาศสำหรับคนที่มีปัญหาเยอะก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ข้อกฎหมายในลักษณะต่างๆนะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังนะและที่สำคัญคนที่เป็นสายน้อยใจหรือเป็นโรคซึมเศร้าช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเวลากัมมะวินาศมักที่จะ น้อยใจมากกว่าเดิมนะครับหลายเท่าตัวนะฮะเลยส่งผลให้บางครั้ง คนรอบข้างเขาอาจจะเครียดนะครับหรืออาจจะต้องวิตกกังวลด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวพุธจะแสดงผลอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง นะประมาณนี้ละกันนะครับอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะท่านมาจาก ในราศีพิจิกนะครับในราศีพิจิกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าความสบายใจ การริเริ่มบุตรหลานลูกหลานนะครับก็หนึ่งในวิถีชีวิตที่ชาวราศีกรกฎมีปัญหาก็คือดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับอยู่เรือนวินาศก็คือปกครอง บุตรบุตรหลานลูกหลานไม่ได้ นะครับลูกหลานเกเรนะครับบางครั้งฝีมือไม่ถึงนะครับ บางครั้งก็ขาดคนขาดลูกน้องในการร่วมร่วมงาน นะเข้าออกเข้าออกไม่รู้ยังไงแล้วนะครับอะไรประมาณนี้มันก็จะมีมีปัญหาแล้วมันก็จะมีปัญหาไป เอ่ออีกสักเดือนกว่าเลยนะครับนะนู่นอ่ะสิ้นสุดสามสิบเมษายนนะหกแปดเนี่ยนะถึงจะย้ายกลับมาเนาะ นั่นก็ยังยังต้องวางแผนดีๆว่าจะทำอะไรบางทีจะไปเปิดร้านเปิดรวนทำธุรกิจธุรกรรมอันนี้ก็ไม่แนะนำขยายเสาโครงสาขาตอนนี้นะครับขาดทั้งคนขาดทั้งงาน ขาดทั้งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จากเอ่อ อะไรอะรอบด้านสิ่งต่างๆเนี่ยก็คือถ้าเกี่ยวเรื่องงานสำหรับชาวราศีกรกฎที่คิด อยากจะขยับขยายสาขาและตัวเองยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่เนี่ยเบรกโครงการไว้ก่อนนะครับเพราะว่าดาวหลายๆดวงยังไม่เกื้อกูลสักเท่าไหร่นะนะครับอะไรประมาณนี้ไอเดียจินตนาการอะไรที่จะนำเสนอผู้หลักผู้ใหญ่ถ้ามันไม่สามารถตอบโจทย์หรือ success ได้ก็ นะครับทำให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับค่อยไปเสนอนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณไปเสนอตอนที่คุณไม่พร้อมเนี่ยคุณจะโดนบี้จนจนมุมแล้ว เขาจะดิสเครดิตคุณจนทำให้คุณเอ็นอาจจะตกตำแหน่งได้อันนี้ก็ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับอ่ะโอเคดาวอังคารนะครับนะอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยหนึ่งถึงนะครับสิบสามเนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะและดาวพักองศาด้วยดาวอังคารจะดุนิดนึงช่วงนี้นะครับจะส่งผลให้หัวร้อนนะครับทำอะไรหุนหันพลันแล่นตัดสินใจอะไรก็ค่อนข้างที่จะขาดความรอบคอบหนึ่งถึงสิบสามยังไงระมัดระวังหน่อยนะครับแล้วก็วันที่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดเริ่มเดินปกติมันก็จะซอฟลงมันก็จะเบาลง นะจุดที่ต้องระมัดระวังระมัดเลยนะครับจะเป็นในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสองนะเข้านวางพิษช่วงนั้นมีเกณฑ์นะครับเกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือความไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง นะเอาเป็นว่านิ่งเสียตำลึงทอง ดีกว่านะครับนะก็เขาเรียกว่าให้เราพยายามปิดวาจาไว้ดีที่สุดนะครับเปรียบเสมือนปลาที่หุบปาก นะครับจะไม่มีวันติดเบ็ดชั้นใด นะครับบุคคลใดที่เก็บไว้ไม่พูดนะครับย่อมไม่มีใครรู้ความคิดเรานะครับนะคำคมมาแล้วนะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับดาวพระพุธนะครับที่บอกไปเมื่อกี้ เพราะดาวพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในภพสหชะที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดเนี่ยแหละและอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ย ท่านมาจากเรือนวินาศที่แปลว่าความเสียหายความไม่คาดคิดไม่คาดฝันโอเคไอสหชะเนี่ยที่อยู่ในหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยตอนที่อยู่มีนเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาเลย นะโอเคไม่มีปัญหา happy ดีเพราะอะไรเพราะสุภะเนี่ย นะครับไปอยู่ในเรือนของ สหชะไปอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยได้เพื่อนดีได้กัลยาณมิตรดี นะครับได้รับการตอบรับจากสังคมคุณมากอันนี้ไม่มีปัญหานะครับถือว่าโอเคแหละถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเกิดมีดาวพระพุธเป็นกาลกินีอันนี้ก็จะไม่ดีนะนะครับเขาเรียกวินาศวิเวียนสุภะคือทำคุณคนไม่ขึ้นเท่านั้นเองแล้วก็ ถูกแย่งผลงานนะครับแล้วก็ถูกโกงในลักษณะของเอกสารสัญญานะบิดเบือนในเรื่องของข้อสัญญาต่างๆอันนี้ให้ระมัดระวังไว้นะ ดาวพระพุธนะครับที่อยู่ในราศีมีนเนี่ยนะครับก็หนึ่งถึงหกสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับแล้วก็เจ็ด นะครับถึงสิบเนี่ยเข้านวังพิษเลยนะครับนะเข้านวังพิษอันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรต่างๆนะสิบเอ็ดถึงสิบห้าเนี่ยดาวเดินถอยหลังละ พอดาวเดินถอยหลังแล้วมันก็จะส่งผลเกี่ยวเรื่องของความไม่ชัดเจนแน่นอนนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับก็อย่างที่ผมบอกไป ย้ายราศีสหชะเนี่ยนะครับที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดคนหมู่มากอะไรประมาณนี้นะออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ย ตกมรณะนะทีเนี้ยเพื่อนไม่จริงใจละ นะจริงใจแค่สองสัปดาห์หลังจากนั้นหมดโปรแล้ว นะครับหมดโปรหมดโปรโมชั่นแล้วนะครับเราจะสื่อสารจะอะไรจะเสียเปรียบเขาไปสักทุกอย่างสักส่วนใหญ่ นะเสียเปรียบใครมั่งเสียเปรียบเรื่องเงินเสียเปรียบเรื่องคู่สัญญาเพราะไปสัมพันธ์กับดาว เสาร์นะครับนะสัมพันธ์กับดาวเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีนะแพ้ทางสัญญาทาสอะไรประมาณนี้ระมัดระวังและอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนวินาศที่แปลว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันตกกระไดพลอยโจร นะวินาศมรณะแปลว่าตกกระไดพลอยโจรนะครับแล้วก็ ไม่ได้เตรียมตัวนะไม่ได้คาดคิดไม่คาดฝันมันก็จะเติมไปแล้วแจ็คพอตไปเลยประมาณนี้นะแล้วก็ดาวพระพุธย้ายนะครับในวันที่สิบหกไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาทีเสวยเพชฌฆาตเลยก็เป็นเรื่องตัดสินใจนั่นแหละนะครับนะอ่ะต่อไปนะพระเกศ พระเกศนะครับอยู่ในเรือนของราศีตุลดีนะครับเหมาะสำหรับสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมฝึกจิตนะครับนะดาวพระเกศอยู่ในเรือนของพันธุส่งผลให้ชาวราศีกรกฎมีเซนส์เจ้าที่เจ้าทางแรง นะครับบางคนเจ้าที่เจ้าทางแรงมากก็อาจจะเห็นตาเป็นๆเลยนะครับเห็นตาเป็นๆเลยว่าโอ้ my god เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับบางคนฝันบางคนนิมิตนะครับบางคนก็ถ้าไม่สัมพันธ์กาลกินีเป็นทักษะที่ดีเขาจะมาให้คุณ นะแต่ถ้าเกิดว่าดาวศุกร์เป็นกาลกินีอันนี้เขาจะมาให้โทษนะครับมันก็จะทำให้เรามีปัญหา ได้นะครับเฉพาะแค่เดือนนี้นะนะครับเพราะอยู่ตัวนี้หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดพอหลังจากนั้นก็ไปลุ้นดาวพุธ นะครับถ้าดาวพุธเนี่ย นะครับไม่ได้เป็นกาลกินีนะครับจะสวดมนต์ตามวัดตามสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสวดมนต์ไหว้พระจะเฮงจะปัง นะแต่ถ้าเกิดว่าพุธเป็นกาลกินีเพราะว่าดาวพระเกตุจะตามเจ้าเรือนไปตอนที่อยู่ตรงนี้หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดจะตามศุกร์ไปนะแต่ถ้าอยู่ตรงนี้จะตามพุธแล้วแต่เจ้าเรือนนะครับอยู่เนี่ยหกสิบวันต่อการย้ายหนึ่งครั้ง นะครับประมาณสองเดือนนั่นแหละนะครับก็จะส่งผลให้ระแวงเพื่อนนะครับเพราะอะไรเพราะดาวพุธอยู่ในเรือนมรณะไง ตามพระเกตุตามไปมันก็เลยทำให้มีปัญหาแล้ว ได้ภัยจากสังคมคนหมู่มากนะครับอยู่นอกบ้านหรืออะไรยังไงก็พยายามอ่อนน้อมถ่อมเข้าไว้นะครับอย่ากลางอย่า ไปหาเรื่องหาราวนะครับมันจะมีปัญหาได้นะครับอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผม ผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับท่านใดสนใจที่จะนะครับดูดวงกับผมนะครับเดือนนี้เดือนมีนานะนะครับจำกัดอยู่ที่สามสิบท่านนะวันละหนึ่งท่านเท่านั้นนะไม่ได้ไม่ได้ทุกคนนะนะครับคิดนะครับห้าร้อยบาทหกสิบนาทีเลยนะครับให้ราคาเต็มเลยห้าร้อยบาทหกสิบนาทีจองกันเข้ามานะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่จองไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจนะครับติดต่อมาก็เข้าดูได้เลยนะครับก็ราคาปกตินะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทติดต่อมาก็ดูได้เลยจะพยายาม จะให้จบภายในวันติดต่อมาวันไหนพยายามจะให้จบภายในวันนั้นเลยในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับหกสิบนาทีเหมือนกันนะอ่ะขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขครับผมเกตเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจ นะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ